Talk Wave ninety-five point five.
พญาไท Enrich your life with our passion.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Talk Wave เก้าสิบห้าจุดห้า ในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์กับผมยงยุทธมัยลาภครับ พร้อมเรื่องราวที่หลากหลายของสังคมไทยจากมุมมองของผู้ที่เป็นกำลังสำคัญในมิติต่างๆ เพื่อร่วมสร้างสรรค์และเสริมสร้างพลังบวกให้กับสังคม เป็นขวัญและกำลังใจให้ทุกคนก้าวเดินต่อไปด้วยความมุ่งมั่น มั่นใจ และมั่นคง พร้อมวิธีการดำเนินชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ที่เอื้อต่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ ท่านผู้ฟังสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของเราได้ผ่าน ym dot talkwave podcast ทาง YouTube และบน Facebook Page Talk Wave และสามารถติดตามกิจกรรมของสมาคมเวชศาสตร์วิถีชีวิตและสุขภาวะไทย หรือ ที แอล ดับเบิลยู เอ ได้ทาง ที แอล ดับเบิลยู เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช มีข่าวมาประชาสัมพันธ์กันครับ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มองหาพื้นที่การเรียนรู้ที่นอกจากส่งเสริมพัฒนาการลูก ด้านการช่วยเหลือตัวเอง และการสร้างวินัยเชิงบวกให้กับลูก ยังให้แนวทางคุณพ่อคุณแม่ไปประยุกต์ใช้ที่บ้านได้ด้วย Daisy Learning Garden เปิดกิจกรรม Montessori Learning Group ให้คุณพ่อคุณแม่ที่สนใจแนวทางการเลี้ยงลูกแบบ Montessori เข้ามาทำกิจกรรมร่วมกับลูกๆ ช่วงวัย หนึ่งถึงสาม ขวบครับ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า เก้า ห้า หก สี่ หก ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า เก้า ห้า หก สี่ หก เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เดซี่เรย์ ดอท ซี โอ และนี่คือรายการ Talk Wave เก้าสิบห้าจุดห้า
Talk Wave ninety-five point five.
คนยุคนี้ทำงานหนัก
พญาไทพหลโยธินจึงทำงานหนักด้วย
เครียดกดดันมากขึ้น
พญาไทพหลโยธินเราจึงดูแลทั้ง physical และ mental
คนยุคนี้เวลาแทบไม่มี
เราจึงใช้ Digital Transformation ในการดูแล
ยุคนี้โรคภัยมันร้ายกาจ
เราจึงมีแพทย์เฉพาะทางที่ชำนาญ ยิ่งโลกเปลี่ยนไปโรงพยาบาลก็ยิ่งต้องล้ำหน้า สู่ยุคใหม่ของการดูแลสุขภาพ โรงพยาบาลพญาไทพหลโยธิน โทร หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง
Essence Extra Care ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้น ลดคราบเหลืองสะสม ด้วยพลังขจัดคราบจาก สาม เอนไซม์ ช่วยขจัดคราบเหลืองจากเหงื่อไคลที่เกิดจาก ดี เอ็น เอ มนุษย์ ลดกลิ่นอับ หอมนาน สามสิบ วัน ใช้ได้ทั้งผ้าขาวและผ้าสี เหมาะสำหรับซักเครื่องทั้งฝาบนและฝาหน้า มีจำหน่ายที่ห้างสรรพสินค้า ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ และช่องทางออนไลน์
สำหรับใครที่กำลังมองหาคอนโดที่ตอบโจทย์สำหรับครอบครัว ขอบอกเลยว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุด Best selection for you and your family ลดเวลาเดินทาง เพิ่มเวลาคุณภาพให้ครอบครัว กับคอนโด สาม ทำเลสะดวก สุขุมวิทพญาไทและเพชรเกษมจาก Land and House ใกล้ทั้งที่ทำงานและโรงเรียนชื่อดัง ในสังคมคุณภาพ ยูนิตน้อย สงบปลอดภัย ห้องแปลนดี อยู่สบาย แต่งเฟอร์นิเจอร์ให้ครบ เข้าอยู่ได้ทันที ดูโครงการที่สนใจได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอล เอช ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือสอบถามโทร หนึ่งหนึ่งเก้าแปด
Talk Wave ninety-five point five.
บริษัท Land and House จำกัดมหาชน
นี่คือรายการ Talk Wave เก้าสิบห้าจุดห้า กับผมยงยุทธมัยลาภครับ วันนี้เราจะมาติดตามภารกิจของหน่วยงานที่มีวิสัยทัศน์สู่การเป็นองค์กรนำในการพัฒนาให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตอาหารเพื่ออนาคตแห่งอาเซียน นั่นคือสถาบันอาหารภายใต้การกำกับของกระทรวงอุตสาหกรรมครับ แขกของเราคือดอกเตอร์ศุภวรรณ ตีระรัตน์ ผู้อำนวยการสถาบันอาหารครับ ซึ่งวันนี้เรามาติดตามการสัมภาษณ์กันต่อเป็นตอนที่สองครับ ผมเรียนถามท่านผู้อำนวยการถึงการสนับสนุนของสถาบันอาหารในด้านการสร้างสรรค์นวัตกรรมด้านอาหารให้กับประเทศ
ส่วนของนวัตกรรมอาหารเนี่ยนะคะ ในอดีตเราจะเห็นได้ว่ากลุ่มที่เป็นเนื่องจากเราเป็นประเทศเกษตรกรรม เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรเนี่ยมีเยอะมาก แล้วเราก็เห็นเลยว่าในช่วงระยะหลังๆ ไม่ว่าจะเป็นลำไยมังคุดเงาะต่างๆเนี่ยพอผลิตมาเกิน เพราะว่าไม่รู้จักการบริหารจัดการเวลาเรื่องของ season มันทำให้อาหารเนี่ยถูกทิ้ง เพราะฉะนั้นไอ้ food loss food waste ตัวเนี้ยมันก็เลยถูกแปรมาเป็นเกษตรแปรรูปนะ แต่ด้วยอนาคตเนี่ยความท้าทายของโลกก็คือการขาดแคลน หรือความไม่มั่นคงทางอาหารที่เราเรียกว่า food security บวกกับโลกโลกโลก boiling global boiling แล้วตอนนี้ร้อนมากขึ้นเนี่ยมันทำให้ผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรเนี่ยมันเพี้ยนไปมันไม่อาจจะไม่ได้ตาม season หรือไม่ได้ตามเป้าทำให้เกิดการขาดแคลนอาหาร แล้วประกอบกับคนในยุคปัจจุบันนี้มีสังคมผู้สูงวัยก็ดี หรือคนรุ่นใหม่ก็ดีที่concern เรื่องของสุขภาพมากขึ้นนะคะมันเลยทำให้พฤติกรรมของผู้บริโภคทางด้านอาหารเนี่ยเปลี่ยนไป มันเลยมีเรื่องของการเพิ่มนวัตกรรมที่เห็นเด่นชัดเลยคือเรื่องของสุขภาพ จะเป็น healthier choice นะคะของผู้บริโภค หรืออาหารที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่า future food ที่มีทั้งเเราไม่ได้บริโภคโปรตีนจากสัตว์และมาเป็นโปรตีนจากพืชอย่างเช่น plant based นะคะหรือกลุ่มที่เป็น functional food คือเอ่อเราอาจจะมีสูตรของผลิตภัณฑ์อาหารทั้งเครื่องดื่มทั้งอาหาร แต่ทำยังไงให้ใส่โภชนาการ ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมเข้าไป แล้วก็ยืดอายุการใช้งานเขาให้นานขึ้น อย่างบางร้านเนี่ยตอนนี้ร้านอาหารหลายร้านมากนะคะที่เข้ามาคุยกับเราว่า ลูกค้าบ่นว่าไม่อยากจะแค่ซื้อกลับไปแล้วอยู่ในตู้เย็น อยากจะ นักต่างชาติก็บอกโหฉันมาร้านมิชลินนี่ฉันอยากจะเอากลับบ้านนะคะยกตัวอย่าง เพราะนั้นการยืดอายุ shelf life ของ Product อันนี้สำคัญ มันเลยต้องมีการใส่นวัตกรรมเข้ามาด้วยนะคะ ที่นี่เนี่ยเรามีตั้งแต่เป็นที่ปรึกษานะคะว่าคุณอยากจะทำผลิตภัณฑ์อะไร หรือในชุมชนหรือในพื้นที่คุณหรือในร้านอาหารการประกอบการของคุณเนี่ยอยากจะอยากจะสร้าง Product line ใหม่ๆอะไร ก็มาปรึกษาเรา เรามีห้องแลบที่จะพิสูจน์เรื่องของสูตรต่างๆด้วยนะคะแล้วก็เรามีโรงงาน มีเครื่อง retort มีเรื่อง vacuum dryer มีมี machine เยอะแยะเลยที่จะทดลองในการผลิตนะคะ แล้วพอเมื่อผลิตนวัตกรรมตรงนี้ได้แล้วก็ส่งออก ไปยัง ช่องทางการตลาดได้ด้วย ตอนนี้เรามีเดือนหน้านี้ก็จะมีหัวข้อเรื่องของการผลิตไอศครีมนะที่เป็นเรื่องของ plant based ด้วยนะคะก็ก็จะเดี๋ยวตอนนี้เข้าสู่หน้าร้อน แล้วก็คนยุคใหม่ก็ชอบเอ่อ เขาเรียกบริโภคไอศครีมที่เป็นมิตรต่อสุขภาพนะคะก็ตรงนี้เราจะมีการการการเรียนแล้วก็การทำเวิร์กช็อปในโรงงานจริงๆนะเท่ากับว่า ผู้บริโภคนะคะรวมไปถึงเรื่องของผู้ผลิต ผู้ที่สนใจโดยเฉพาะกลุ่ม เอส เอ็ม อี อาจจะยังไม่มีโรงงานของตัวเองนะคะก็มาใช้โรงงานที่นี่เพื่อที่จะทดสอบเราเราผลิตได้ในสเกลของ เอส เอ็ม อี อาจจะเป็น ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน ชิ้นนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการทำนวัตกรรมซึ่ง ทุกๆส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารหรือในเรื่องของสุขภาพในเรื่องอื่นๆใดใดก็ดีเนี่ยสินค้าปัจจุบันนี้จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้ต่างจากลูกค้าได้ยังไงคือการใส่นวัตกรรมเข้าไป จะเป็นเรื่องของโภชนาการถ้าเป็นเรื่องอาหารหรือจะเป็นรูปแบบการนำเสนอเนี่ยอันนี้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการสำรวจของบริโภคในเฉพาะด้านอาหารแต่ละด้านค่ะ
ได้ทราบว่ามีการพัฒนาในส่วนของอาหารที่ไม่ได้มาจากเนื้อสัตว์นะครับ
อ่าค่ะ
มาใช้เป็นแหล่งของโปรตีน
ค่ะอย่างเช่นถ้าเป็นเครื่องดื่มเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพแต่ก่อนนี้เราอาจจะดื่ม ง่ายสุดเลยนะคะเรื่องเรื่องนมจากโค จากแพะเนาะ หรือตัวพาสเจอร์ไลซ์ต่างๆแต่ปัจจุบันเนี้ยค่ะ คนก็เริ่มที่จะเอา plant based เข้ามาอยู่ใน soft drink ด้วยอย่างเช่นเครื่องดื่มจากตัวนมถั่วเหลืองอันนี้เป็นมานานแล้วแต่เป็นเครื่องดื่มจากข้าวโอ๊ต เรื่องเครื่องดื่มจากอัลมอนด์นะคะหรือผลผลิตทางด้านถั่วเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะ apply มาเป็นเครื่องดื่มจากโปรตีนด้วยหรือ ถ้าในช่วงกินเจเราจะเห็นเลยว่าเอาทางโปรตีนจากถั่วมาทำเป็นอาหารค่อนข้างเยอะมากนะคะเราจะเห็นกลุ่มนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็คนจะคุ้นชินกับการบริโภคสิ่งที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นโภชนาการที่ดีกับสุขภาพเยอะขึ้นนะคะ หรือแม้กระทั่งของทานเล่นทั่วไป ซึ่งจริงๆกลุ่มนี้ถ้าเรามองดูดีๆเนี่ย เขาอยู่ในกลุ่มเป็นของการเป็นฮาลาลด้วย ฮาลาลฟู้ดเนี่ยไม่ใช่แต่เฉพาะกลุ่มที่เอ่อเราอาจจะเข้าใจว่าเป็นเรื่องของศาสนาแต่ไม่ใช่นะคะ ในเมืองนอกเนี่ย ประเทศที่ผลิตอาหารฮาลาลเป็น top top เนี่ยกลายเป็นประเทศที่ไม่ใช่ประเทศมุสลิมเป็นหลักด้วย ก็คืออเมริกาจีนอย่างเงี้ยค่ะ หรือบราซิลเป็นต้นเนี่ยค่ะผลิตตรงตรงฮาลาลมาก ดังนั้นก็เลยอยากจะวกกลับมาในเรื่องของผู้ประกอบการนะคะ เวลาที่เราจะทำเรื่องของนวัตกรรมทางด้านอาหารเนี่ย ถ้าเราสามารถที่จะเจาะคอนเซปต์หรือเนื้อหา ให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม plant based กลุ่มวีแกนนะคะกลุ่มคีโต หรือ กลุ่มทางด้าน functional food ที่เอาโภชนาการทางด้านอาหารเป็นยา herb หรือสมุนไพรเนี่ยมาดัดแปลงตรงนี้ก็จะมี ผู้บริโภคที่เราเราถือว่า demand ยังสูงอยู่ แต่ว่าคนผลิตเนี่ยยังน้อยค่ะในปัจจุบัน
คุณผู้ฟังกำลังรับฟังการสัมภาษณ์ ดอกเตอร์ศุภวรรณ ตีระรัตน์ ผู้อำนวยการสถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรม เราพักกันสักครู่ครับ เดี๋ยวมาติดตามการสัมภาษณ์กันต่อครับ
Talk Wave ninety-five point five.
นี่คือรายการ Talk Wave เก้าสิบห้าจุดห้า กับผมยงยุทธมัยลาภครับ เรามาติดตามการสัมภาษณ์ ดอกเตอร์ศุภวรรณ ตีระรัตน์ ผู้อำนวยการสถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรมกันต่อครับ ผมได้เรียนถามในส่วนของการปฏิบัติหน้าที่ของท่านผู้อำนวยการ ถึงปรัชญาในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านว่าท่านมีแนวทางอย่างไรบ้าง
ค่ะ จริงๆแล้ว ปรัชญาในการดำเนินงานของต้นเนี่ยคือก่อนที่จะมาอยู่อุตสาหกรรมอาหารเนี่ยต้นก็ดูอุตสาหกรรมไมซ์นะคะซึ่งเป็นท่องเที่ยวคุณภาพสูงที่ดึงงานระดับโลกแล้วก็ดึงนักธุรกิจที่เข้าร่วมงานมาเนี่ยจะเห็นได้ว่า เราออกจาก comfort zone เรามองว่า ความสำเร็จของการทำงานตลอดเวลาที่ที่ทำงานมานี้น่าจะเข้าเกือบจะสี่สิบปีแล้วค่ะนี่สามสิบห้าปีแล้วอะทราบอายุเลยทีนี้ <laughs> ค่ะเอ่ออย่างแรกเลยคือต้องมี passion นะคะ passion ในการทำงานในทุกๆเรื่อง ถ้าเราไม่มี passion ในการ drive สร้างแรงบันดาลใจให้เราไปข้างหน้า ดีขึ้นเรื่อยๆ better every day เนี่ย มันก็จะไม่มีตัวที่เป็นแรงหนุนในการที่เราจะ ออกจาก comfort zone หรือทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์นะคะ ส่วนที่สองก็คือเราตัวที่สองคือ persistent ก็คือความวิริยะอุตสาหความอุตสาหะวิริยะนะคะต้นมองว่าความเพียรอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้นความอดทน ความตั้งใจอันนี้เป็นส่วนสำคัญในการทำงาน แล้วก็ทำงานอย่างมีสติ แต่ในโลกปัจจุบันนะคะ เราไม่ได้ทำงานด้วยตัวเราคนเดียว เราเราต้องทำงานกับเครือข่ายพันธมิตรใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งคนในองค์กรเรา เพราะฉะนั้นตัว people เป็นตัว P อีกตัวหนึ่งที่ต้นคิดว่ามีความสำคัญในการ drive ปรัชญาในการทำงานของผู้นำซะส่วนใหญ่ เพราะว่าเราจะต้องมีลูกน้องในทีมซึ่งถือว่าเป็นกลไกหรือกลกลเอ่อเป็นเป็นตัวกลไกสำคัญในการที่จะ drive ลูกน้องก็มีความเก่ง มีจุดเด่นจุดด้อยไม่เหมือนกันเราดูอย่างเข็มนี่คะเข็มยังมีด้านด้านทู่และด้านคมเลยเพราะฉะนั้นการที่เราเนี่ยเข้าใจบุคลากรเราแล้วความใส่ใจ ต้นมองว่าตัวเราเองเป็นเหมือนร่มเงาที่สามารถที่จะให้ประโยชน์แล้วก็เกื้อกูลการทำงานในระบบของ people ในองค์กรได้ดีนะคะเป็นตัวหลักๆสามตัวนี้ค่ะ
และในส่วนของปัญหาอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นในการทำงาน เราจะมี หลักการแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างไรครับ
ค่ะ การแก้ปัญหาที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปอยู่ใน เอ่อ VUCA World นะคะ เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากเลยเพราะฉะนั้นเราต้องอย่างแรกเลยเราต้องมีสตินะคะ เอ่อการมีสติแล้วก็เฝ้าออกกระเถิบออกจากวงกลมที่เราเราอยู่เนี่ยที่เราทำงานอยู่ กระเถิบ ออกมาเพื่อที่จะเฝ้าดูข้างในว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันเนี้ยที่มันเป็นปัญหามันคือเรื่องใดนะคะเราก็ไม่อยากให้ solve problem ด้วยตัวของเราคนเดียวนะทำอย่างไรที่เราสามารถที่จะทำงานร่วมกันเป็นทีมนะคะมีสปิริตในการทำงานแล้วก็มองภาพของปัญหาให้เป็นโอกาสเพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคปัจจุบันเนี้ยที่ที่ต้นมองดูแล้ว เอ่อ มัน คือจริงๆแล้วดูตั้งแต่ new normal เป็น next normal ตั้งแต่เกิดโควิดมาเนี่ยมันวนอยู่ในลูปเดิมๆเพียงแต่ว่าบริบทมันอาจจะเปลี่ยนไปแต่เรื่องปัญหาเดิมๆเนี่ยมันอาจจะถูกแก้ในบริบทของการรังสรรค์ด้วย นวัตกรรมทางความคิดนะคะหรือการใช้เทคโนโลยี ต่างๆมาช่วยนะคะปัญหาอุปสรรคเนี่ยถามว่าจะหมดไปไหมต้นว่าตราบใดที่เราเป็นคนทำงานน่ะมันคงจะไม่หมดไปเพียงแต่ว่าเรามีสติในการที่จะเฝ้าดูเขาได้อย่างไรได้ถูกต้องมากกว่าค่ะ
ท่านผู้อำนวยการพูดถึงเรื่องของ passion เนี่ย อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านผู้อำนวยการเดินหน้ามุ่งมั่นกับงานที่ทำอยู่ในทุกๆวันครับ
ได้ค่ะ อันนี้อันนี้เอ่อน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้นอยากจะจะพูดด้วยเหมือนกันนะก็คือว่าต้นเห็นหลายๆคนนะคะ ใช้เวลา ที่ อาจจะใช้เวลาให้ผ่านไปไปวันๆเนาะแต่ว่าจริงๆอ่ะเวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆเลยนะคะกับชีวิตทุกคน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้เวลานั้นให้มีประโยชน์ได้อย่างไรสำหรับต้นเองอ่ะต้นมองว่าอายุก็ก็ ก็เยอะอยู่แล้วนะคะประสบการณ์ที่ผ่านมาเวลามันย้อนกลับมาไม่ได้ ดังนั้นการที่เราจะใช้เวลาให้ให้สร้างโอกาส กับเราเนี่ยมันมีสองเรื่องนะคะต้นก็ไม่ได้เป็นคนบ้างานอย่างเดียวเนาะ เอ่อเวลาทางด้าน บริหารจัดการงานกับเวลาในทางด้านการทำเรื่อง work life balance ในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของสุขภาพสุขภาพอันนี้ก็สำคัญเพราะนั้น อยากจะให้พวกเราลองมาดูซิว่าปัจจุบันเนี้ยเราทำอะไรอยู่แล้วมันได้ดั่งใจเราหรือไม่โดยเฉพาะการสร้างประโยชน์ให้กับสังคมให้กับอุตสาหกรรมหรือ passion ที่เราทำอยู่เนี่ย มันมีการเติบโตไหมแล้วก็อยากจะเชิญชวนว่า หลายๆคนยังอยู่ใน comfort zone ของตัวเองนานเกินไปไหมนะคะเราลองออกมานอก comfort zone ของตัวเอง เอ่อเพื่อที่จะมา ปลุกนะคะชีวิตชีวาของตัวเองให้ทำอะไรเพื่อประโยชน์เพื่อตัวเราเองนะคะหรือเพื่อครอบครัวหรือเพื่ออุตสาหกรรมที่เราดูแลอยู่เพื่อสังคม ให้มันมีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่อันนี้เป็นส่วนสำคัญเพราะนั้น แต่เราจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยเราน่าจะต้องมีแนวคิดของการทำให้มันดีขึ้นทุกวันเพราะนั้นการมีแนวคิดของการ getting better every day เนี่ยมันจะทำให้เรามี passion ในการที่จะ move on ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือในเรื่องของเอ่อการเรียนรู้ เป็นคนที่สนใจที่จะเรียนรู้ตลอดเวลา lifelong learning อันนี้มันก็จะอยู่ในขอบข่ายของ การเห็นคุณค่าของเวลาอันนี้เวลานี้สำคัญจริงๆนะคะเพราะยิ่งอายุเยอะขึ้นนี่ยิ่งแบบโอ้ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วมากๆค่ะ
ดูแลสุขภาพยังไงครับตอนนี้
ค่ะตอนนี้ต้นก็บริหารจัดการเวลานะคะ มีออกกำลังกายเวลาต้นเนี่ย ซึ่งถือว่าเป็นส่วนของสุขภาพด้วยเนี่ยคือด้วยตัวเองเนี่ยชอบศิลปะ แล้วก็ชอบเรื่องของดนตรีตอนนี้ต้นมีเรียนดนตรีด้วยกับสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาซึ่งอยู่ใกล้ๆเรียนโอเปร่ามีเรียนดนตรีเรียนเรียน กีตาร์นะคะแต่ก่อนเรียนกีตาร์คลาสสิกตอนนี้มาเรียนอะคูสติกแล้วแล้วก็มี คือน่าจะเครียดมากแน่นอนเอ่อเรียนดนตรีไทยเพิ่มเติมด้วยจากเดิมเครื่องสายหลายตัวตอนนี้ก็มามาเพิ่มเรื่องของซอนะคะแล้วก็มีออกกำลังกายนอกจากเนื่องจากที่เนี่ยอยู่ใกล้กับ เอ่อ park นะคะสวนสาธารณะตรงพระรามแปดก็จะมีเรื่องของการเดินการจ็อกกิ้งแล้วก็เรียนโยคะทำโยคะด้วยค่ะอันนี้ก็จะแล้วก็ดูหนังฟังเพลงไปเรื่อยเปื่อยท่องเที่ยวเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สุขภาพเราดีมากเมื่อเมื่อเรามีเมื่อเรากระเถิบขึ้นมาเป็นผู้นำเป็นเบอร์หนึ่งขององค์กรเอ่อความเครียดมันก็ไม่ควรจะสะสมมันควรจะมีการ ระบายออกมา ค่ะ
อะไรคือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของท่านผู้อำนวยการครับ
ค่ะ เอ่อ สิ่งที่มีค่าที่สุดของต้นเนี่ยจริงๆมีสามเรื่องแต่ในสามเรื่องนี้มันมันรวบอยู่ในเรื่องเดียว เอ่อ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องเวลานะคะ พูดถึงเรื่องของครอบครัว แล้วก็พูดถึงเรื่องของสุขภาพตัวเอง เพราะจริงๆการมีสุขภาพดีไม่ใช่ดีกับตัวเราเองนะ มันดีกว่าคนรอบข้างเราด้วย เราไม่ เอ่อ เราไม่นำภาระมาให้เขานะคะ แต่ทั้งสองเรื่องไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือเวลาเนี่ย เอ่อ โทษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือทางด้านสุขภาพเนี่ย มันย้อนกลับมาสู่เรื่องของเวลา การบริหารเวลา เวลาที่ต้นเกริ่นไปเมื่อกี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วคือการบริหารจัดการเวลา แต่ต้นอยากจะให้ทุกคนมองว่าเวลาเนี่ยมันคือเรื่องของโอกาสด้วย ว่าโอกาสจากการใช้เวลาถ้าเรามองนาฬิกาทรายเราจะเห็นชัดเจนเลย นาฬิกาทรายเวลาเราตั้งอยู่เนี่ย ทรายมันจะไหลลง มัน มัน มันยากที่จะย้อนกลับมายกเว้นเรา เราใช้มือเรา พลิกมันขึ้นมา มันถึงจะย้อนกลับขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเปรียบเหมือนชีวิตคนนะคะ ถ้าเผื่อเรามีเวลาแต่เราไม่ได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ อันนี้เกิดประโยชน์อีกเรื่องนึงเนาะ กับตัวเอง กับคนรอบข้าง หรือกับสิ่งที่เรามี มีความฝัน มีแรงบันดาลใจ ตัวเนี้ยมันจะทำให้เรา เอ่อ ไม่มี ไม่เกิดความสำเร็จในชีวิตเราเลยนะคะ แล้วก็ส่วนของ เอ่อ ครอบครัว หลายๆคนอาจจะบอกว่าไม่ ฉัน ฉันอยู่คนเดียว ฉัน ฉันไม่ได้สนใจใครเลย แต่อย่าลืมว่า คนรอบข้างของเราเนี่ยเป็นส่วนสำคัญดูดีๆ ที่ผลักดันให้เราสามารถที่จะเดินกระเถิบไปหรือ หรือทำตัวให้ดีขึ้นจากเดิมได้อย่างไรนะคะ แล้วก็สุดท้าย ตัวสุขภาพ ถ้าเราไม่ป่วยนะคะ เรารู้จักวิธีการ กินอาหารใช้ ใช้เวลากับวิถีการดำรงชีวิตของเรา ให้มีคุณค่านะ อันเนี้ยก็จะทำให้เราเนี่ยไม่เป็นภาระซ้ำเรายังสามารถที่จะไปเล่าเรื่องดีๆในการ บูรณาการตัวเราเองให้กับคนรอบข้างได้ด้วย ให้กับคนอื่นๆได้ด้วยเหมือนกันค่ะ
และนั่นเป็นการสัมภาษณ์ ดอกเตอร์ศุภวรรณ ตีระรัตน์ ผู้อำนวยการสถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรม รายการ Talk Wave ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการศุภวรรณเป็นอย่างยิ่งครับ
Talk Wave ninety-five point five.
คนยุคนี้ทำงานหนัก
พญาไทพหลโยธินจึงทำงานหนักด้วย
เครียดกดดันมากขึ้น
พญาไทพหลโยธินเราจึงดูแลทั้ง physical และ mental
คนยุคนี้เวลาแทบไม่มี
เราจึงใช้ Digital Transformation ในการดูแล
ยุคนี้โรคภัยมันร้ายกาจ
เราจึงมีแพทย์เฉพาะทางที่ชำนาญ ยิ่งโลกเปลี่ยนไปโรงพยาบาลก็ยิ่งต้องล้ำหน้า สู่ยุคใหม่ของการดูแลสุขภาพ โรงพยาบาลพญาไทพหลโยธิน โทร หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง
Essence Extra Care ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้น ลดคราบเหลืองสะสม ด้วยพลังขจัดคราบจาก สาม เอนไซม์ ช่วยขจัดคราบเหลืองจากเหงื่อไคลที่เกิดจาก ดี เอ็น เอ มนุษย์ ลดกลิ่นอับ หอมนาน สามสิบ วัน ใช้ได้ทั้งผ้าขาวและผ้าสี เหมาะสำหรับซักเครื่องทั้งฝาบนและฝาหน้า มีจำหน่ายที่ห้างสรรพสินค้า ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ และช่องทางออนไลน์
ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ Talk Wave เก้าสิบห้าจุดห้า เวลาของรายการหมดลงแล้วครับ พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีโดยประมาณ ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกา ผมยงยุทธมยลาภดำเนินรายการครับ และท่านผู้ฟังสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของเราได้ผ่าน ym.talkwave podcast ทาง YouTube และบน Facebook Page Talk Wave และสามารถติดตามกิจกรรมของสมาคมเวชศาสตร์วิถีชีวิตและสุขภาวะไทย หรือ ที แอล ดับเบิลยู เอ ได้ทาง ที แอล ดับเบิลยู เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช จากเว็บไซต์ real simple dot com Ruth Bader Ginsburg นักกฎหมายชาวอเมริกัน และอดีตตุลาการสมทบในศาลสูงสุดสหรัฐ ตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม จนถึงแก่กรรมในปีคศ สองพันยี่สิบ เคยกล่าวไว้ว่า Real change, enduring change happens one step at a time. ความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ความเปลี่ยนแปลงที่จะดำรงอยู่อย่างคงทน เกิดขึ้นทีละก้าว ทีละก้าว สวัสดีครับ
Talk Wave ninety-five point five.
พญาไท Enrich your life with our passion.